สวัสดีครับ คลิปนี้วรพล.อีสานบ้านโนนมาเว้าเล่าข่าวภาษาอีสาน นำเสนอข่าวสารสาระดีๆ มาฝากพี่ตอนน้อง ขั้นตอนการลงทะเบียนเตรียมรับเงินเยียวยาเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบครัวเรือนละ 15,000 บาท 3 เดือน เดือนละ 5,000 บาท ขึ้นทะเบียนก่อนวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 นี้ จากกรณีคณะรัฐมนตรีมีมาตรการเยียวยาเกษตรกร ครัวเรือนละ 15,000 บาท โดยแบ่งจ่าย 3 เดือน เดือนละ 5,000 บาท เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกรกฎาคม 2563 โดยต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรภายในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ ตามหลักเกณฑ์กรมส่งเสริมการเกษตร สำหรับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขครัวเรือนเกษตรกรผู้ขอขึ้นทะเบียน จะต้องเป็นผู้ประกอบการเกษตร เป็นอาชีพหลัก หรืออาชีพรองก็ได้ ครัวเรือนเกษตรกรหนึ่งครัวเรือน จะต้องมีตัวแทนมาขอขึ้นทะเบียนได้หนึ่งคน เกษตรกรผู้มาขอขึ้นทะเบียนต้องบรรลุนิติภาวะ และมีสัญชาติไทย กรณีเป็นนิติบุคคล ต้องมีการมอบหมายผู้แทนมาขึ้นทะเบียน สำหรับเกษตรกรกลุ่มแรก คือเกษตรกรที่ส่งชื่อของท่านไปให้ธ.ก.ส. ไปพิจารณาที่จะจ่ายเงินก็คือ กลุ่มคนที่มาปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรเป็นประจำทุกปี จนสถานะเป็นปี 2562 หรือปี 2563 แล้วตรวจดูสถานะตนเองได้ที่ออนไลน์ หรือตรวจสอบที่เว็บไซต์ farmer.doac.go.th ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงไปนะครับ ระบบจะบอกว่าปรับปรุงล่าสุดปี 2562 หรือปี 2563 แบบนี้แม่นเลยพี่น้องนะครับ ข้อมูลเป็นปัจจุบันแล้วนะครับ มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยา หากมีบัญชีธ.ก.ส. อยู่แล้วนะครับ ให้รออยู่บ้านได้เลยนะครับ บ่ต้องไปไสนะครับ สำนักงานเกษตรอำเภอก็บ่ต้องไปนะครับ สมุดเล่มเขียวก็ยังบ่ต้องปรับนะครับ เพราะว่าระบบทะเบียนจะส่งไปธ.ก.ส. พิจารณาเข้าหลักเกณฑ์แล้วก็รอรับเงินได้เลยพี่น้อง ถ้าเข้าหลักเกณฑ์ของธ.ก.ส. ครับ รอรับเงินนะครับ วิธีรับเงินก็แบบเดียวกับที่ท่านรับเงินค่าปลูกข้าว ค่าเกี่ยวข้าว ค่าประกันข้าวโพด ถ้าบ่มีบัญชีต้องไปเปิดบัญชีเกษตรนะครับ หรือผู้บ่เคยปรับปรุงข้อมูลนะครับ ก็ต้องลองไปตรวจสอบสถานะของเจ้าของนะครับ ว่าสถานะปรับปรุงล่าสุดหรือยังนะครับ คันสถานะปรับปรุงล่าสุดปี 2559 หรือปี 2561 แปลว่าบ่ได้ครับ ดังนั้นครับต้องไปปรับใหม่นะครับ อัปเดตใหม่นะครับ สถานะต้องบอกว่าปรับปรุงล่าสุดปี 2562 ถึง 2563 นะครับจังสิได้เงินเยียวยานะครับ ดังนั้นนะครับหากสถานะขึ้นว่าปรับปรุงล่าสุดปี 2559 ถึงปี 2561 บ่ได้เด้อครับเด้อต้องไปโหลดแบบคำร้องทบก01กรอกรายละเอียดใหม่นะครับ แล้วกรอกรายละเอียดให้มันครบแล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันลงชื่อรับรองให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็เอาไปปรับปรุงใหม่นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมตามชนบทสิมี เกษตรอาสานะครับเพิ่นสิกรอกข้อมูลทบก01ให้เกษตรกรภายในหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับเนาะ ข้อมูลการเพาะปลูกจังจะเป็นปัจจุบันนะครับ ก็คือปรับปรุงล่าสุดปี 2562 ถึงปี 2563 นะครับจังจะได้เงินนะครับเด้อ หากว่าบ่พบข้อมูลใดๆในระบบ หรือว่าบ่สามารถลงทะเบียนได้นะครับ ให้ติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอ ก่อนวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ วรพล.อีสานบ้านโนนนะครับ มาเว้าเล่าข่าวภาษาอีสานนะครับ ก็ขอจบลงแค่นี้นะครับเนาะ หากว่ามีสิ่งใดบกพร่องก็กราบขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับเนาะ หากพี่น้อง FC ท่านใดนะครับต้องการให้วรพล.อีสานบ้านโนนครับนำเสนอข่าวสารแนวใดก็แจ้งมาใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่คู่สุคนครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับวรพล.อีสานบ้านโนนมาด้วยดีตลอด ขอบคุณครับ ขออยู่ดีแม่งสู่คู่สุคนเด้อได้เงินเยียวยาสู่คู่สู่คนได้เงินเยียวยาทุกทั่วหนาเด้อครับเด้อบ๊าย บายคลิปนี้ก็ขอมีความสุขหลายๆ สวัสดีครับ